สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับการอ่านหนังสือธรรมะแบบเพลินๆยาวๆนะฟังกันแบบสบายๆเนาะในสไตล์ของเบลที่ ชอบหนังสือธรรมะอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยดูหรือเพิ่งมาเจอเบลตอนนี้นะคะเบลก็มาอ่านหนังสือธรรมะของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบนั่งอ่านหนังสือเนาะเบลก็ อยากจะมานั่งอ่านให้กับทุกท่านได้ฟัง ให้เปรียบเสมือนกับว่าเบลเนี่ยได้นั่งอ่านให้ท่านฟังอยู่ข้างๆกันเลยทีเดียวนะคะ หนังสือที่เบลได้นำเอามาอ่านให้ฟังวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในหนังสือเล่มของพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเป็นเล่มนี้ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ซึ่งเป็นหนังสือคำสอนของหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่ 47 นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรื่องที่เบลจะนำมานั่งอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังนะคะ ก็เป็นเรื่องของของเก่าค่ะ ซึ่งอยู่ในหน้า 25 นั่นเองนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ของเก่าเนี่ยเก่าขนาดไหนแล้วมันเป็นยังไง ซึ่งมีอะไรที่แบบว่าน่าสงสัยอีกเยอะมากนะคะ ที่เรื่องเล่าในหนังสือเล่มนี้นะคะ มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องของเก่าตามมา ผมสงสัยนะว่าหลวงพ่อปานที่ก่อนจะให้บวชท่านให้อ่านวิสุทธิมรรคก็จำของท่านไว้ได้หมด นี่ท่านรู้แล้วท่านก็บอกว่ากรรมฐาน 40 ต้องจำให้คล่อง ต้องรู้นิมิต รู้อาการทั้งหมด รู้คำวนาทั้งหมด นี่ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ให้บวช ก็แปลกใจกว่าจะได้ พอถึงพรรษาแรกยังไม่ทันหมดพรรษา กรรมฐาน 40 หมวด รูดมหาราชก็ของเก่านะ มันแย่งกันโผล่ พอไอ้นั่นจบ ไอ้นี่ขึ้น ไอ้นั่นจบ ไอ้นี่ขึ้น นิมิตขึ้นมาเป็นตับเลย นี่มันแย่งกันขึ้น นี่พอขึ้นมาจับปั๊บได้ จับปั๊บอาศัยเป็นประกาย เป็นฌานสี่ได้แล้วไอ้นั่นหาย ไอ้นี่หาย ไอ้นั่นโผล่ บางคืนมันโผล่มาได้3กอง นี่เกือบไม่ได้หลับเลย แต่ว่าไอ้ความจริงมันก็ไม่ยาก เอาตัวแรก3วันแรกก็เข้าฌานสี่ และอะไรของมันก็ไม่ยาก มันก็เป็นเหมือนกับเราเพาะกำลังกายดีแล้ว ไอ้ของที่มันมีน้ำหนักเท่ากันนี่ ยกอันไหนมันก็ขึ้น ต้องระวังตอนหยิบนะ จะหยิบตูดหรือหยิบหูหรือหยิบปากใช่ไหม ลักษณะมันต่างกัน อย่างพานมันต้องหยิบโคนใช่ไหม ไอ้นี่ที่มีปากก็หยิบปาก ไอ้ที่มีหูก็หยิบหู เท่านั้นนะ อย่างช้าที่สุดแต่ละกองต้องไม่เกิน3วัน แล้วก็ไม่เห็นมันมีอะไรถึง3วัน พอจับมาก็พรึบ เพราะจิตมันไม่ตกจากฌานสี่ จิตมันทรงฌานสี่ พอถึงฌานสี่มันก็ทรงตัวหมด มาด้านอรูปฌาน อรูปฌานมันก็ฌานสี่ ฌานสี่มันก็จับอรูปเลย แต่กำลังของฌานจริงๆ มันมีแค่ฌานสี่ เขาเรียกสมาบัติ8 ไอ้ฌานมันเป็นฌานสี่จะเรียกฌานแปดก็ได้ เพราะว่าเป็นรูปฌานทั้งสี่เป็นกำลังจริงๆ อยู่ฌานสี่ไม่มีอะไรมาก แต่สมาบัติแปดนี่ต้องระวัง พอนึกเนวสัญญา นาสัญญายตนะญาณ นี่ก็รู้ว่าเป็นพระอรหันต์ซวยละสิทีนี้ พอถึงตอนนี้แล้ว ไอ้สัญญามีสัญญาทำตัวเหมือนคนไม่มีสัญญา สัญญานี่เขาแปลว่าจำ จำได้ว่าคนนี้เป็นผู้หญิง คนนั้นเป็นผู้ชาย คนนั้นเป็นเด็ก คนนั้นเป็นคนหนุ่ม คนสาวใช่ไหม ไอ้จิตตัวนี้มันด้าน เห็นคนเป็นวัตถุหมด เอ กูเป็นพระอรหันต์แล้ว เอ๊ะ หน้ายังเป็นกังหันอยู่เลย นี่คนอย่างนี้ก็มีเยอะ ตอนอรูปฌาน ยังนึกถึงท่านอาจารย์เทศ โยมชีที่วัดอโศการาม ท่านเล่าให้ฟัง ท่านอาจารย์เทศกับหลวงปู่ฟั่นอยู่ไม่ไกลกันหรอก หลวงปู่ฟั่นนี่มาที่กรุงเทพก็ดี ไปที่วัดท่านก็ดี ถ้าถามว่าพระนิพพานมีที่ไปไหม โอ้ย นิพพานมีเป็นเมืองสวยสดงดงาม ใครจะไปหาอาจารย์เทศ ท่านบอกนิพพานศูนย์ ตอนนั้นศูนย์ ตอนนี้ไม่ศูนย์แล้ว ใครไปหาอาจารย์เทศก็ศูนย์ยันเลย หลวงปู่ฟั่นไม่ศูนย์มีเมืองไป มันน่าจะไปชกกันซะให้ตายไปนักแล เนาะ มันมีอยู่ปีหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นปีอะไร พ.ศ. 2515 หรือ พ.ศ. 2516 จำ พ.ศ. ไม่ได้ ก็เวลาฉันข้าวตอนเช้า โยมวัดชีอโศการามแกมา แกบอกว่าก่อนจะมานี่แกไปทอดผ้าป่าที่วัดอาจารย์เทศ พออาจารย์เทศลงมาท่านเลยบอก โยมไอ้เรื่องผ้าป่านี่มาประเดี๋ยวค่อยทอดเถอะ คุยกันซะก่อน อย่างไรอาตมาก็เต็มใจรับแน่ เอามาถึงวัดแล้วเขาไม่ให้เอาไปไหน ในวงเล็บหัวเราะ ท่านก็พูดดี ท่านพูดยิ้มยิ้ม แต่ว่าท่านอาจารย์เทศท่านไม่ค่อยเล่นนักนะ ตอนนั้นท่านคุมฌานอยู่ ท่านก็เลยบอกว่าตอนก่อนที่อาตมาว่านิพพานศูนย์น่ะ อาตมาต้องขออภัยนะ อาตมาไปติดเอาอรูปฌานอยู่ 11 ปี คิดว่านิพพาน และโยมก็ถามว่าแล้วเวลานี้ศูนย์ไหมเจ้าคะ ท่านบอกว่าไม่ศูนย์แล้ว ที่หลวงปู่ฟั่นพูดน่ะถูก ในวงเล็บหัวเราะ เลิกศูนย์แล้ว ในวงเล็บหัวเราะ นี่อรูปฌานนี่ ฌานมันเป็นอารมณ์กดเฉยๆใช่ไหม มันเป็นกำลังกดนิวรณ์ แต่ว่าพวกไอ้สมาบัติ8จริงๆน่ะ แล้วก็หันเข้ามาจับวิปัสสนาญาณ แต่ถ้าใช้กำลังสมาบัติ8เป็นพื้นฐานนี่ต้องดูการใช้นะ เขาใช้อะไรนะ ถ้าเขาไม่ใช้สมาบัติ8ใช้ฌาน4เป็นพื้นฐาน ก็เป็นสุขวิปัสสโก แล้วก็มีวิชา3ก็ดี อภิญญา6ก็ดี ถ้าเขาไม่ได้ฝึกมาก่อน ให้เขาฝึก2ในวิชา3 5ในอภิญญา6ก่อน ถ้า2ในวิชา3ฝึกได้ใช้กำลังฌาน4ก็เป็นพระวิชา3ถ้าได้5ในอภิญญา6ขึ้นมาก็เป็นพระชลพิญโยหรือพระอภิญญา6 ถ้าหากว่าเขาไม่สนใจ2ใน3วิชา 5ในอภิญญา6เขานึกเขาได้อันนี้มาก่อนก็ตาม หรือไม่ได้ก็ตาม ถ้าเขาเอาสมาบัติ8มา เอาอรูปฌานมา ใช้คู่กันกับวิปัสสนาญาณแล้วปั๊บ มันเป็นปฏิสัมภิทาญาณ ไม่เคยฝึก2กับ5นี่มาก่อนก็ได้ด้วย ฉันเลยมานั่งอ่านหนังสือ มานั่งนึกๆ บอกโถเอ้ย ความจริงนักปฏิบัตินี่โง่ ถ้าเราตะลุยไปถึงฌาน8แล้วเราก็หันมาจับวิปัสสนาญาณเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ แต่อย่าว่าลืมนะว่ากว่าจะถึงสมาบัติ8ดีไม่ดีจะตายซะก่อน ในวงเล็บหัวเราะ หึ มันง่ายอยู่ซะเมื่อไหร่ มันไม่ง่าย คือว่าจับอรูปฌานนี่มันไม่ง่ายเลย ถ้าหากว่าจับอรูปฌานตามแบบมันได้ยาก ถ้าจับอรูปฌานและอภิญญาจะได้มาก แล้วก็จับภาพกสิณเฉยๆ อรูปนี่เขาต้องตั้งกสิณก่อน มันต้องใช้กสิณ คือว่าเป็นเรื่องสมาบัติ8นี่ฝึกเร็ว ถ้าหากว่ามันฉลาดเขาต้องมีความเข้มข้นจริงๆนะ อย่าลืมนะ ถ้าเราจะเป็นช้างสีดอ ต้องเพาะกำลังกายเท่ากับช้างสีดอ ถ้าจิตไม่เข้มข้นจริงๆนะ ไม่มีทางได้หรอก อันดับแรกปั๊บต้องจับกสิณกองเดียวไม่ต้องถึง10กอง กองใดกองหนึ่งนี่ให้ได้ถึงฌาน4กำลังปวดท้องขี้อยู่ เอ้า ก็เข้าฌาน4ได้ ทุกขเวทนาใดๆจะมาบังคับจิตเราไม่ได้เลย ก็จัดเป็นอรูปฌาน ถ้าจับอากาสานัญจายตนะญาณมานั่งเพ่งพิจารณาอากาศ หาที่สุดไม่ได้ เป็นอารมณ์ว่าง ไล่ตามแบบไปเป็นโกฏชาติ ถ้าจับภาพกสิณขึ้นมาเฉยๆ ตั้งภาพกสิณ ถ้ากสิณนั้นหายไปวับมีอารมณ์ว่าง อารมณ์ว่างนี่เป็นสภาพของอากาศ อากาศที่หาที่สุดไม่ได้ฉันใด ถ้าหากว่าเราไม่สามารถทำกิเลสให้หมดไปแล้ว การเกิด แก่ เจ็บ ตายของเราก็หาที่สุดไม่ได้ฉันนั้น เราไม่ต้องการ มันควบวิปัสสนาไปเลย ก็ต้องตั้งอรูปฌานหรือครับ ก็ต้องตั้งอรูปฌานตั้งหนึ่งตัว พอตั้งตัวปั๊บตัดทิ้งไป พอทีนี้คล่องตัวดีแล้ว ทีนี้เห็นคน เห็นใครต่อใครหน้าตาต่างกันหมด เห็นคนก็เป็นคน เหอะ ไม่ช้าตายโหงกันหมด ศูนย์ไม่ได้กลับใช่ไหม ไม่มีใครเหลือ คนเก่าๆก็ตายหมดแล้ว พอมาถึงวิญญาณัญจายตนะญาณ ความสัมผัสรู้สึก ไอ้วิญญาณัญจายตนะญาณ วิญญาณคือความรู้สึก ถ้าไปไล่เบี้ยวิญญาณตามหนังสือไม่ต้องไล่ จับอรูปฌานขึ้นมา พอจะเป็นกสิณตั้ง พอจับปั๊บมันต้องใส่ทันที ไอ้ฌานสี่นี่พอนึกปั๊บก็เป็นฌานสี่เลย จับภาพออกมาแล้วปั๊บ เวลาที่เรากำลังรู้สึกว่าสัมผัสว่าไอ้ภาพที่มันใส นี่ความรู้สึกของกสิณมันมีอยู่แล้ว มันมีสภาพฉันใด ชีวิตเราก็เหมือนกัน ไม่ช้ามันก็สลายตัว ถ้าจับคล่องๆอย่างนี้อากินจัญญายตนะญาณ ปล่อยกสิณออกมาแล้วปั๊บ ก็เอากสิณทิ้งไป กสิณหาย ของในโลกนี้ทั้งหมดมันต้องสลายตัวหมด หรือเหมือนกับเข้ากสิณในเนวสัญญานาสัญญายตนะญาณ ถ้าจำได้ นะจำได้ทำเหมือนจำไม่ได้ว่ากสิณมันมีอยู่อย่าเพิ่งเอามันทิ้งไป มันจำได้อยู่แต่ว่าภาพมันไม่มีแต่เหมือนกับจำไม่ได้นี่ของเขานี่เขาต้องเล่นจุดวิธีปฏิบัติมันไม่เหมือนตำราเราไปล่อตามตำราอีกกี่โกฏชาติมันก็ไม่ได้คือว่าเราต้องใช้วิปัสสนาญาณคู่กับกสิณมันต้องผสมกันพอผสมกันแบบนี้นะพอจับได้ดีแล้วมีอาการทรงตัวแล้วปั๊บก็หันมาตัดอีกทีพอตัดแล้วตัดอวิชชาเลยเข้าไปตัดตัวอวิชชาเลยอวิชชานี่แยกออกเป็น2อย่างฉันทะกับราคะ 1. ฉันทะมีความพอใจในการเกิดแก่เจ็บตายเป็นคนเป็นเทวดาเป็นพรหม 2. ราคะเห็นว่าโลกมนุษย์สวยเทวดาสวยพรหมสวยสำหรับฉันทะนี่ไม่มีสำหรับเราเราต้องการพระนิพพานก็ตัดไปเลยสำหรับราคะนี่ไม่มีสำหรับเราเราต้องการนิพพานก็ตัดไปเลยเสร็จวันเดียวก็ได้แล้วแค่วันเดียวก็ได้ถ้าได้แล้วเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ นี่จะเป็นก่อนไม่ได้จะได้ต่อเมื่ออย่างช้าที่สุดก็ต้องโน่นเป็นพระอนาคามีปฏิสัมภิทาญาณจึงเข้าถ้าได้อรูปฌานยังเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีอยู่ยังไม่เป็นปฏิสัมภิทาญาณพอเข้าถึงปฏิสัมภิทาญาณแล้วปั๊บเรื่องพระไตรปิฎกก็ไม่มีอะไรสงสัยนี่ฉันนั่งเถียงกับหนังสือก็คนเขาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมีผัวมีเมียนี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะมาถึงมันไม่เคยเรียนอะไรมาสักตัวฟังเทศจบสำคัญพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณพระพุทธเจ้าทรงบอกพระไตรปิฎก เราอ่านเกือบตายท่องเกือบตายมันทรงไม่ได้มันจะทรงได้อย่างไรแหมเรามานั่งเถียงกับตำราไปไปมามาพอชนกำแพงก็ใช้ได้ไม่มีละเรายังเถียงอีกนะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสมัยพระสารีบุตรในตอนนั้นพระมีพันองค์พระสารีบุตรก็ขอพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยเวลานี้ก็ทรงบัญญัติไว้มากแล้วจะได้เป็นระเบียบปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมันยังไม่มีใครทำความผิดก็ยังไม่ทรงบัญญัติพระวินัยแล้วเวลานี้พระทั้งหมดใครทำความผิดเราก็นั่งเถียงอีกพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านนิพพานไปแล้วพระพุทธเจ้ารู้ได้อย่างไรสัพพปาปัสสะอะกะระนังกัสสัสสูปสัมปทาสัจจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง ขอเธอทั้งหลายจงแนะนำให้เขาละความชั่วทุกอย่างทำแต่ความดีทำอารมณ์จิตให้ผ่องใสพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด แหมชักสงสัยก็ท่านนิพพานไปตั้งนานแล้วพระพุทธเจ้าท่านรู้ได้อย่างไรเรามันเก่งมากฉันมันเก่งนะคุณหัวในวงเล็บหัวเราะ ไอ้อย่างนี้ก็เก่งชิบหายเลย ไม่ใช่เก่งดี แล้วก็นั่งคิดแต่ว่าไอ้ตัวคิดนี่ดี เราสงสัยแต่เราไม่ได้นึกว่าพระพุทธเจ้าท่านมุสาหรือโกหกใช่ไหม เราก็จะต้องดูว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงรู้ได้ว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆว่าอย่างนั้น ถ้าเรื่องนั้นไม่เป็นความจริง พระพุทธเจ้าไม่ตรัส เพราะพระองค์เป็นสัพพัญญู ไอ้จิตมันหวนเข้ามาในรูปนี้ ฉะนั้นไอ้จิตที่เราต้องการหาทางรู้ให้ได้ มันก็มาอีกจุดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้วไม่ทำอย่างนี้เลว เขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ เราต้องพยายามทำให้ถึงจุดนั้นว่าทำไมท่านถึงทำได้ นี่มันมีบทดีตรงนี้ มันตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว ใครทำอะไรไม่เคยทำต้องทำให้ได้ ก็ไม่รู้ว่าเครื่องเหล็กเครื่องไฟกูทำหมด เงินทองเสียหายไปตั้งเยอะ แต่ก็เกิดมีผลขึ้นเยอะนะ คุ้มค่าพระเจ้านะทรงโปรด พระเจ้ายายอีกคนก็ด่าไปเรื่อยๆ ก็ด่าไปเรื่อย ไปไปมามา ยายก็เข้ามายืมเรือใช้ เรือไม่มีใบจัก ยายต้องขอยืมเราใช้ บอก ไอ้ชาวบ้านชาวเมืองเขามีใบจัก เลยเองทำไมไม่มีใบจัก ใช้ได้เหรอวะ ฉันบอกไม่ได้ เอาไว้ยายมาดูใหม่ เราก็คิดในใจ ผลที่สุดเราก็ทำของเราเองได้ ใกล้ตัวนี้ ไอ้จิตมันก็คงจะติดมาในฐานะเป็นพุทธภูมิ ในวงเล็บพระโพธิสัตว์ ตอนพระอินทร์เข้าทรง ต่อมาตอนเราลาพระพุทธภูมินี่เราลา3วาระ ไม่ใช่3วาระในช่วงเดียวกันนะ ลามาปี แล้วเว้นไปปี แล้วอีกปีก็ลาอีกครั้ง ท่านไม่ยอมให้ลา วาระที่3นี่ถึงได้ลา คือวาระที่3นี่ท่านบอกว่าที่ฉันไม่ให้ลาเพราะมันใกล้เต็มทีที่จะเป็นแล้ว จะลาไปทำไม ถ้าจะลาก็น่าจะลาเมื่อหลายสิบชาติมาแล้ว เราก็บอกไม่เอาแล้ว ท่านก็เลยบอกว่าลาก็ได้แต่ต้องทำกิจพุทธภูมิ ท่านจึงได้บอกว่าขณะนี้อารมณ์ของพุทธภูมิเทียบสันตะขัดตุง ถ้าอยู่ถึงอายุ 60 ก็จบแสดงว่าเต็มพุทธภูมิ มันเป็นชาตินี้ ครบ 16 อสงไขยกับแสนกัปพอดี แล้วฉันก็ถามว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่ ต่อจากพระศรีอริยะไป ท่านบอกองค์ที่ 22 ฉันบอกถ้างั้นไม่เอาละ ขอถวายบังคมลา ในวงเล็บหัวเราะ แม้ท่านนั่งยิ้ม ต้องกลับลงมายุ่งอีลุงตุงนางอีก ไม่เอาดีกว่า ถ้าตอนนั้นหลวงพ่อลงมาลูกศิษย์ก็สบายไม่ต้องวิ่ง เออ ใช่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  ในวงเล็บหัวเราะ ค่อยๆเดินนอนกันสบาย กลัวจะไปนอนในนรกนะสิ ในวงเล็บ บอกเฮ้ยกูนอนผิงไฟดีกว่าว่ะ ในวงเล็บหัวเราะ เวลานั้นเคยถามโยมในวงเล็บพระอินทร์ ถามว่าถ้าหากว่าฉันไม่ลงแล้วเด็กๆพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหน ท่านก็บอกว่าก็ไปอยู่กับโยม ท่านกวาดหมด ท่านใช้วิธีกวาด ก่อนที่ฉันจะบวชนี่ท่านก็ลงมากวาดแล้ว ท่านก็เข้าทรงย่า ย่ามารักษาตาของท่าน ย่าเป็นง่อยด้วย ตาไม่เห็นด้วยนะ เดินไม่ได้ กับข้าวนี่ต้องบอก นี่ปลา นี่กุ้ง นี่ผัก ก้างนี่ต้องไม่มีเลย ท่านเป็นอยู่2ปี วันหนึ่งท่านนอนอยู่ท่านก็บอกได้ยินเสียงเช้ามืดเราก็เอาขันน้ำตั้งอยู่บนหมอนนอนกับย่าฉันยังเล็กๆอยู่อายุประมาณ 7-8 ขวบท่านเรียกชื่อว่านาคนาคเอ้ยนาค พ่อทำน้ำมนต์ไว้ที่หัวนอนนะเวลาลูกล้างหน้าล้างตาจะได้เห็นย่าถามว่าใครท่านบอกพ่อพระอินทร์น่ะมาตอนเช้าย่าก็ถามเห็นมีน้ำมนต์ไหมฉันบอกมีขันน้ำที่ผมตั้งไว้ครับมีดอกลอยอยู่3ดอกวันนั้นท่านล้างหน้าท่านเห็นกับข้าวลางๆพอวันที่2เห็นชัดเห็นชัดมากพอวันที่3แหมดีกว่าเราตาเด็กอีกคนเดินไกลลิบท่านบอกไอ้คนนั้นใช่ไหมน่ะไอ้เรายังต้องมองตั้งนานและต่อมาท่านก็บอกให้ทำยา900กับ300 2อย่างให้กินกินแล้วจะหายง่อยย่าทำกินกินไป3ครั้งก็หายไปซ้อมข้าวได้ในสมัยก่อนแล้วท่านก็มาสอนต่อมาท่านก็มาจับเป็นคนทรงเป็นคนทรงของท่านจะมาทรงทุกวันไม่ได้ท่านมาวันนี้และท่านก็บอกวันโน้นจะมาวันนี้จะมีใครมาบ้างลักษณะไหนเป็นอะไรบ้างท่านจะบอกหมดเลยเตรียมยาขนาดไหนไว้บอกก่อนเสร็จแล้ววันนั้นก็มาตามนั้นเป๊ะจดเอาไว้ไม่พลาดและเวลาคนเขามาท่านก็รักษาท่านก็สอนให้เสร็จถ้าจะให้ท่านรักษาต้องรักษาศีลห้าถ้าไม่รักษาศีลห้าหรือศีลห้าไม่บริสุทธิ์เมื่อไหร่โรคมันก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น แหมพูดยังกับเรื่องมันง่ายๆแต่ถ้าใครไม่อยากให้โรคมันเกิดก็ต้องรักษาศีลห้าในวงเล็บหัวเราะไม่มีละจุดธูปกันเป็นแถวในวงเล็บหัวเราะขอโทษเถอะบางทีไอ้โรคที่ใกล้จะตายขาร่องแร่งร่องแร่งพอวางปุ๊บรับไม่ไหวรับศีลห้าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะสิ้นชีวิตถ้าคุณรับไหวอายุเท่านั้นก็จะตายบอกเลยบอกเสร็จถ้ารับได้ตั้งใจจริงๆอันนี้ไม่เกิน7วันทำงานได้กินยาหม้อนี้ก่อนจะกินยานึกถึงพ่อก่อนก็เท่านั้นหายตามนั้นยาเทวดายาเทวดาจริงๆที่หลังไปถามท่านว่ายานั้นมันศักดิ์สิทธิ์ตามนั้นหรือท่านบอกว่าถ้ายามันศักดิ์สิทธิ์ตามนั้นมันก็หายทุกคนใครเป็นก็ให้มันกินส่งไปเถอะในวงเล็บหัวเราะ ท่านก็ให้ไปกินส่งเอ้าเรากลับกันเถอะนะสวัสดีในวงเล็บสนทนาที่บ้านสายลม 26 ตุลาคม 2526 ก็จบลงกันไปแล้วนะคะเรื่องเล่านี้เนาะก็จะเป็นอะไรที่อาจจะมีคำศัพท์ที่แบบว่านะคะในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยอาจจะเข้าใจยากสักเล็กน้อยนะคะแต่ก็ได้รับความรู้อีกมากมายในเรื่องของฌานต่างๆนะคะและที่สำคัญก็คือได้รู้ด้วยนะคะว่าคุณย่าของหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่าเป็นคนเข้าทรงองค์พระอินทร์ด้วยนะคะที่มาบอกสูตรยาต่างๆซึ่งเราจะบอกว่าสูตรยาต่างๆของหลวงพ่อที่ให้ไว้เนี่ยก็มีอยู่ที่วัดท่าซุงนะคะเยอะแยะมากๆนะซึ่งก็มียาที่เบลได้กินอยู่นะคะเป็นยาที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทเรื่องของระบบสมองเป็นยาที่บำรุงร่างกายค่ะเนาะอันนี้ก็ อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ได้ฟังจากคลิปนี้แล้วนะ ก็เป็นยาเรียกว่ายาเทวดาจริงๆนะคะ ซึ่งเทวดาท่านมาบอกนั่นเองค่ะเนาะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะกดติดตามเบลไว้ ถ้ามีคลิปใหม่ที่ลงมาแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับฟังก่อนใครเนาะก็เอาเบลไปนั่งเล่าเรื่องราวต่างๆ ของธรรมะให้ฟังใกล้ๆกันแบบเพลินๆยาวๆทำงานไปด้วย ฟังไปด้วย หรือจะนอนไปด้วย ฟังไปด้วย อันนี้ก็ดีนะคะ เขาบอกว่าฟังธรรมะได้บุญด้วย เบลก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ได้ฟังเบลมาถึงตอนนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ ขอทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ